การประกันเพื่อความมั่นคงนะครับเป็นรูปแบบการออมระยะยาวนะครับที่มีจุดมุ่งหมายนะเพื่อตัวเองสุขสบายภายภาคหน้ารวมทั้งครอบครัวได้รับอานิสงส์จากการที่ตัวเองได้เก็บออมไว้ด้วยนะครับซึ่งมีรูปแบบของการประกันเพื่อความมั่นคงนะครับจำแนกออกได้เป็น3รูปแบบนะครับรูปแบบที่1นะครับ เป็นการ ประกันชีวิตนะครับ รูปแบบที่2เป็นการประกันสุขภาพและรูปแบบที่3นะครับเป็นการประกันสะสมทรัพย์และบำนาญนะครับซึ่งแต่ละรูปแบบนั้นนะครับผู้ที่ต้องการออมระยะยาวนะครับเลือกนะครับว่าจะเลือกรูปแบบใดนะครับในเรื่องของการ ประกันชีวิตนะครับก็เป็นลักษณะของการออมเงินระยะยาวนะครับโดยที่ได้กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องส่ง เบี้ยประกันในแต่ละเวลานะครับจะเป็นรายเดือนหรือรายปีนะครับต้องส่ง ครั้งละเท่าใดนะครับและส่งไปนานเท่าใดจึงจะไม่ต้องส่งแล้วก็สามารถที่ ได้รับ ผลตอบแทนนะครับคืนมาจำนวนหนึ่งตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับนะ ส่วนการประกันสุขภาพนะครับเป็นลักษณะของการนำเงินที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะครับมาซื้อบริการนะครับโดยที่เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผู้ซื้อประกันนะครับ จำเป็นต้องรักษาพยาบาลนะครับไม่ต้องจ่ายเงินเองนะครับ โดยเราจ่ายเงินจำนวนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทประกันก็จะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับโรงพยาบาลครับตามกรมธรรม์ที่กำหนดว่าคุ้มครองโรคใดบ้างนะครับซึ่งเราเห็นว่านะครับผู้ที่มีเงินออมก็สามารถเกิดความมั่นคงนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับนะมีความมั่นคง ของครอบครัวนะครับ ได้อยู่อย่างสุขสบายนะครับรูปแบบประกันที่3นะครับเป็นการประกันสะสมทรัพย์และบำนาญนะครับนะ โดยที่ผู้ที่ซื้อประกันนะครับสามารถ เลือกรูปแบบต่างๆนะครับอย่างเช่น 3/10 นะครับหรือ 7/15 นะครับ 3/10 ก็หมายความว่าผู้ที่ซื้อประกันนะครับต้องส่งเบี้ยประกันไปเป็นระยะเวลา3ปีนะครับนะและถือกรมธรรม์ไว้เป็นเวลา10ปีนะครับถึงได้รับผลตอบแทนคืนมาตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับนะอย่างไรก็ตามนะครับ รูปแบบของ 3/10 นั้นนะครับเมื่อส่งไป3ปีนะครับเมื่อเลย3ปีไปแล้วนะครับอาจจะมีการ จ่ายคืนนะครับผลตอบแทนระหว่างทางนั้นนะครับ ซึ่งแตกต่างกันไปตามรูปแบบของกรมธรรม์นะครับที่ผู้ ให้บริการขายกรมธรรม์นะครับเสนอนะครับและก็ ขึ้นอยู่กับวงเงินที่จะ เอาประกันนะครับว่าจะส่งมากส่งน้อยนะครับเพราะฉะนั้นมีรายได้น้อยก็ส่งน้อยมีรายได้มากก็ส่งมากนะครับนะ